ไม่อนุญาตให้เราไปกินของต้องห้าม ยกเว้นสามเงื่อนไขเงื่อนไขแรกก็คือต้องอะไรฮะจำเป็นจำเป็นนี่หมายความว่าไม่กินตายไม่ใช่แค่หิวหนักอย่างเหตุการณ์น้ำท่วมเนี่ยถามว่า บางคนอาจจะแบบไม่กินแล้วตายเนี่ยอาจจะมี แต่ผมเชื่อว่าร้อยละเก้าสิบไม่มีหรอกครับที่แบบไม่กินแล้วตายไม่มีหรอกมีแต่ขาดอาจจะเป็นยาใช่ไหมต้องจะต้องมียานั่นยานี่เพราะร่างกายมีปัญหาแต่อาหารไม่ไม่มีหรอกหมูป่าติดในถ้ำน่ะ กี่วันตายไหม ในน้ำท่วมกี่วันห้าวัน ไม่มีใครตายหรอกครับถ้าถามผมนะไม่ถึง อนุญาตให้กินของฮารอมได้ในตอนนั้นและสองจะต้องไม่เจออย่างอื่นแล้วถามว่าที่เขาให้มีของฮาลาลไหม มีเพราะฉะนั้นเราไปกินของฮารอมได้ไหม ไม่ได้อยู่ดีก็ยังไม่เข้าเงื่อนไขนะนี่ศาสนาเป็นอย่างนี้สามกินแต่พออิ่ม ไม่ใช่ใส่แล้วเต็มที่อยากกินหมูมานานแล้วซัดเลยสามจานไม่ได้ นี่คือความจริง